เอ๊ ผู้หญิงคนนี้ แม่นพระธิดาไอ้คำบ่น้อ สิสวยสดงดงาม ตามคำสาคำลืออีหลีบ่ เขาไปถามเบิ่งจักบาทกันนะ ผู้สาว
จ๋า
แม่นมีชื่อเสียงเรียงนำว่าจังใดน้อ
เรามีสื่อว่าพระธิดาไอค่ำ
ฮะ พระธิดาไอ้คำ สมสาสมลืออีหลีตัวนี่ พระธิดา
จ๋า
ผาแดงมารบกวนเวลาของพระธิดาบ่
นี่บ่องค์ชายผาแดงที่สนมซาสนมลือ องค์ชายผาแดงจ๋า ไอ้คำน่ะว่าถือว่าเป็นการรบกวนดอกเพราะว่าไอ้คำก็อยากพบอยากพอองค์ชายผาแดงคือกัน ต่อไปบ่ต้องเอิ่นพระธิดาก็ได้จ้า เอิ่นไอ้คำเสือๆซะ
เอิ้นไอ้คำบ่น้องลา
แม่นแล้วจ้า
ไอ้คำเอ๋ย ขั้นในถามข่าวน้องไอ้ถามข่าวทั้งป่า ขั้นในถามข่าวน้าไอ้ถามหมาทั้งเขา ขั้นในถามข่าวเจ้า แม่นมีแฟนเราไป หัวใจว่างบ่ว่าง เว้าสู่ไอ้ผาแดงฟังในน้องลาไอ้คำ
ไอ้ผาแดงจ๋า ไอ้คำนี่ปอดอ่อยซอย เสมออ่อยกลางกอกาบกะบหอนอหน่อยกะบซ่อน สู่สีซอน แฟนน้องบ่มีตัวจากไอ้ผาแดง
บ่ทันได้มีแฟนอีหลีเป็นบ่น้องลา
แม่นแล้วจ้า
ไอ้คำบ่ได้ตัวไอ้ผาแดงแม่นบ่
ไอ้คำบ่ตัวไอ้ผาแดงดอก
เว้าอีหลีเด้อ
อีหลี
ไอ้คำจ๋า
จ๋า
ไอ้คำหูบ่ ว่าไอ้ผาแดงมาเมื่อนี้นี่ ไอ้ผาแดงอยากมาเห็นหน้าน้องไอ้คำไอ้ผาแดงกินบ่ได้ นอนบ่หลับ คิดทอดแต่น้องไอ้คำแม่น้องลา
จะแม่นเพิ่นปากหวานเนาะ
ก็เว้าอีหลีเนาะ งามคักกะดอ โพดแท่น้องไอ้คำสมคนสาสาวเมืองน้องหานผู้งามคือจังนางฟ้า
สมสาคือกันอายผาแดงปากหวานเขาว่า
สิมก่อนจังเสือเขาลา
อายก็ว่าปานซิมต้มไก่
น้องไอ้คำขอถามจากคำมีแฟนแล้วบ่
ยังบ่มี ดอกเพราะรูปหล่อ
สันอายขอเป็นเจ้าของใจ
ย่านแต่อายเมื่อลอให้น้องหักแล้วก็จากไป
ผาแดงบ่แม่นคนหลายใจ
เชื่อบ่ได้ดอกผู้ชายพายเรือ
เสื้ออายโลดลา ผาแดงหักน้องอีหลี
ไอ้คำคนนี้ก็ยินดีถ้าพี่จริงใจ
อายสิบ่มีสอง
ก็ลองมีบังถ้าบ่ย่านตาย
มาเว้าแต่บ่ยืนแท้อาย
ถ้าลาใจสิเหลือไว้แต่ตัว
น้องไอ้คำอายสิเมื่อนำพ่อแม่มาขอ
บ่าวผ้าพงอย่าตัวให้รอหอดวันขอบ่เห็นหอดหน้า
อายอยากขออย่างหนึ่ง
ให้ได้หนึ่งอย่างอีหยังเว้ามา
ขอหอมแก้มจากเธอก่อนลา
เธอเดียวจริงนะ
ถ้าเมตตาขอเบิ่นสอง
มาหอดกะสิมาขอหอมแก้มกันโลดเนาะ
ไอ้คำจ๋า
จ๋า
ไอ้คำสัญญากับไอ้ได้บ่ ว่าไอ้คำสิมีแต่ไอ้ผาแดงคนเดียวน้องลา
ไอ้คำสัญญาว่าไอ้คำสิหักแต่ไอ้ผาแดงคนเดียวจ้า
อย่าตัวอายเด้อ
บ่ตัวดอก
ให้มีแต่อายคนเดียวเด้อน้องลา
จ้า
เสื้ออายโลดลา ผาแดงหักน้องอีหลี
ไอ้คำคนนี้ก็ยินดีถ้าพี่จริงใจ
อายสิบ่มีสอง
ก็ลองมีบังถ้าบ่ย่านตาย
มาเว้าแต่บ่ยืนแท้อาย
ถ้าลาใจสิเหลือไว้แต่ตัว
น้องไอ้คำอายสิเมื่อนำพ่อแม่มาขอ
บ่าวผ้าพงอย่าตัวให้รอหอดวันขอบ่เห็นหอดหน้า
อายอยากขออย่างหนึ่ง
ให้ได้หนึ่งอย่างอีหยังเว้ามา
ขอหอมแก้มจากเธอก่อนลา
เถื่อเดียวจริงนะ
ถ้าเมตตาขอเบิ่นสอง ก่อนไอ้ผาแดงสิกลับบ้านกับเมือง ไอ้ขอหอมมัดจำไปก่อนได้บ่น้องหลาไอ้คำ
บ่ได้ดอกไอ้ผาแดงหมู่สนมเสนามาเห็นสิเฮ็ดจังได
อุ้ยบ่มีไผเห็นดอกน้องหลา
บ่ได้ดอกเดี๋ยวหอดเวลาน่ะไอ้ผาแงก็สิได้หอมดอกจ้า
นอนอนอ ถ้าจังสัน เมื่อนี้ ไอขอนอนพักอยู่ส่วนนี้ก่อนได้บ่น้องลาเดี๋ยวมืออื่น ไอจังสิกลับบ้านกลับเมือง ได้บ่น้องลา
ไอ้ผาแดงจ้าสิมานอนอย่างในหัวในสวนในดงในป่านี่งูเหี่ยวเขียวขอมันหลายไปนอนเทิงปราสาทของไอ้คำดีกว่าจ้า
เอาจังสันบ่น้องลา
จ้า
เสนาอามาตย์
โดยพวกอ่ะโอ้ยอีปอบมึงอ่ะ
คือเป็นยังสั้นล่ะบัด
มึงเรียนหนีเฮ็ดหยัง
แม่นยังละบัด
โอ้ย กูพี่สมควรให้แม่เนาะ
มาให้จังได้มึงคือว่าใจกูเป็นผัวมึงเดี๋ยวนี้
เอาพี่
เอาไปมากูได้เป็นเมียมันซ้ำมาได้ไหม
มันสิยากอีหยังขอด
โอ้ยอีปอบ ไม่ยัง
เฮากับเปลี่ยนกันเป็นวันคู่กับวันขี้เห็นดิ
โอ้
คือมึงสิเอาจังซี่
เอาไหน
ผู้ใดหันหลังผู้นั้นได้เป็นลับ
โอ้ย กระเทิดให้มันคือบ่ให้กวกับแม่ป้าถังแก๊สน่ะก็แล้วซะกับไป
องค์ซ้าย
ว่าจังใด
ว่าอยากมอมฉันอีกจะคน
เอากันนั่นละคือแล้ว
อ่ะ
สมกันแล้ว
โอ้ยมาจ้างมาเถอะ
สมกันละบ่
เอาในบดีองค์ไส้ไปเอาพากันเมื่อไป
ปะเอาจังสั้นละมื้อนี้สิพาพวกเจ้านี่นอนพักผ่อนอยู่นี่ก่อนที่เสนาอามาตย์
นอนอยู่นี่อีก
แมน
เอา
ตายแล้ว
สีนอนอยู่นี่อีก
แมนแล้ว
มึงเสียนกูอีกแล้วมึง
โอ้
ให้หยัง
เอิ้นกูไปสวิงกิ้งน้ำเนี่ย
ว้าย
นี่ฮะเบิ่งต้นทางแล้วมันดีแล้ว
แต่บ่ตูดสองค่อยก็เต็มพ้นเลยอีห่ามึง
โอดพ่อไว้
เอาละเอาละกษัตริย์เฮาก็เข้าพักผ่อนกันเถอะ
เพคะ